บริเวณนี้นะคะเป็นจุดที่นึ่งข้าวเหนียวของราชธานีอโศกนะคะ เพื่อส่งให้กับพี่น้องนะคะ ทั้งพี่น้องทหารแล้วก็พี่น้องในศูนย์อพยพนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เพราะนึ่งข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้
ตอนนี้ทีมอาป้อมนะคะได้มาส่งข้าวเรียบร้อยจำนวน
สอง
หนึ่งจุดสาม
หนึ่ง
ตันของของส่วนของทางพะเยานะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็อีกเจ็ดร้อยกิโล
อีกแปดร้อยกิโลค่ะ
อ่าอีกแปดร้อยกิโลเป็นของ
วัดราชค่ะ
บ้านราชนะคะ
ค่ะเป็นสองตันหนึ่งร้อยกิโล
สองตันหนึ่งร้อยกิโลค่ะส่งของเรียบร้อยดูของนะคะ
ใช่ค่ะรวมกัน
ของบริจาคจากครอบครัวประยูรศิลป์นะคะ มาหนึ่งคันรถค่ะวันนี้มาถึงที่โรงครัวเฮือนอย่างกินแล้วนะคะ ท่านแจ้งว่ามีของที่เราแจ้งที่จะรับบริจาคค่ะ ท่านไปหามาทั้งหมดเลยนะคะ โปรตีนเกษตรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆค่ะ ของใช้จำเป็นของอุปโภคบริโภคท่าน ไปซื้อมาทั้งหมดเลยค่ะวันนี้
ครับก็ช่วยกันครับในภาวะสงครามนะครับ พี่น้องปฐมอโศกนะครับ ก็ส่งข้าวเปลือกมาที่โรงสีนะครับของเรานะครับ ยี่สิบ กว่าตันนะครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้องทั้งชาวบ้านทั้งเอกชนนะครับ มาร่วมกันบริจาคนะครับ ทั้งข้าวสารอาหารแห้งผักผลไม้นะครับ ก็มีมาเยอะนะครับ รวมทั้งเงินสดเราก็รับบริจาคด้วยนะครับ ก็ช่วยกันครับนะครับ ทั้งทหารแล้วก็ผู้ ประสบภัยสงครามนะครับ เราก็ต้องช่วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทหารใช้อาวุธนะครับ ส่วนเราใช้อาหารนะครับ แนวหน้าแนวหลังแนวเดียวกันนะครับ กองทัพธรรมช่วยกองทัพไทยนะครับ ถ้าเชื่อใจพวกเรานะครับ ก็เชิญบริจาคได้นะครับ ที่จุดรับบริจาคนะครับ เจริญธรรมครับ